ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับก็มีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถชนกันทีนี้ครับคดีนี้ครับลูกจ้างนะครับเขาเนี่ยได้ขับรถเนี่ยไปในทางการที่จ้างไปประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถของผู้เสียหายนะครับเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วย ผู้เสียหายนะครับเขาก็ได้มายื่นฟ้องนะครับเขาฟ้องคนขับทีนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็มาฟ้องนายจ้างด้วยถ้าข้อเท็จจริงนะครับออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะวินิจฉัยนะครับแล้วก็จะตัดสินคดีเนี่ยให้ความเป็นธรรมเนี่ยทั้งลูกจ้างและก็นายจ้างเนี่ยอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในมาตรา 420 ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเพื่อการนั้นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 425 นะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นมาตรา 426 นะครับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นายจ้างซึ่งได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่บุคคลภายนอกเพื่อละเมิดอันลูกจ้างได้ทำขึ้นชอบที่จะได้ชดใช้จากลูกจ้างนั้นคดีเนี่ยครับถ้าสมมติยังเกิดว่าต่างฝ่ายต่างกระทำละเมิดเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาก็จะมีหลักกฎหมายเนี่ยวางเอาไว้เลยนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 442 เข้ามาปรับนะครับถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา 223 มาใช้บังคับโดยอนุโลมคดีเนี่ยครับมีมาตรา 223 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 223 วรรคแรกวางหลักเอาไว้แบบนี้เลยนะครับว่าถ้าฝ่ายผู้เสียหายได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่านี่อันจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่ฝ่ายผู้เสียหายมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเนี่ยเป็นประมาณข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นเนี่ยได้เกิดเพราะฝ่ายไหนเนี่ยเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดนะครับคดีเนี่ยครับไฮไลท์เนี่ยก็อยู่ที่มาตรา 223 วรรคแรกด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับว่ากรณีนี้ เป็นเรื่องโจทก์เนี่ยต้องร่วมรับผิดในฐานะนายจ้างนะครับชดใช้ค่าเสียหายแล้วใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 425 และมาตรา 426 เท่านั้นโจทก์ในคดีเนี่ยก็คือนายจ้างนะครับเขาจ่ายเงินเนี่ยให้กับบุคคลภายนอกไปแล้วนะครับคดีเนี่ยครับลูกจ้างเนี่ยจะมาอ้างว่านายจ้างเนี่ยมีส่วนในการกระทำความผิดด้วยเนี่ยในคดีนี้ได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูนะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับเป็นลูกจ้างโจทก์ขับรถของโจทก์เนี่ยไปชนกับรถของบุคคลภายนอกแม้รถยนต์ชนกันครั้งนี้จะเกิดจากจำเลยเนี่ยทำละเมิดและรถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยซึ่งเป็นรถของโจทก์มีสภาพบกพร่องห้ามล้อไม่ดีนะครับแต่โจทก์เนี่ยก็ไม่ใช่คู่กรณีนะครับผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำละเมิดของจำเลยนะครับจึงไม่ใช่เรื่องที่โจทก์เนี่ยนะครับเป็นผู้เสียหายและมีส่วนทำผิดนะครับก่อให้เกิดความเสียหายซึ่งจะต้องปรับด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 442 ประกอบมาตรา 223 นะครับเพื่อเฉลี่ยความรับผิดตามข้อต่อสู้ของจำเลยนะครับกรณีนี้ครับเป็นเรื่องโจทก์เนี่ยต้องร่วมรับผิดในฐานะนายจ้างนะครับชดใช้ค่าเสียหายแล้วใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 425 ประกอบมาตรา 426 เท่านั้นนะครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยเห็นว่าโจทก์นะครับมีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายและพิพากษาให้จำเลยนะครับรับผิดใช้ค่าเสียหายดังกล่าวแก่โจทก์เพียงบางส่วนนั้นน่ะจึงไม่ถูกต้องนะครับจำเลยนะครับต้องชำระค่าเสียหายเนี่ยที่โจทก์จ่ายให้บุคคลภายนอกเนี่ยไปนะครับเต็มจำนวนนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยเขามายื่นฟ้องว่าแบบนี้นะครับว่าเป็นลูกจ้างของโจทก์มีตำแหน่งนะครับเป็นพนักงานขับรถเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2520 นะครับจำเลยนะครับได้ขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารผอพึ่ง 8139 ไปใช้ในธุรกิจของส่วนตัวนะครับโดยมิได้รับอนุญาตจากโจทก์นะครับจำเลยเนี่ยขับรถโดยประมาทนะครับทำให้รถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยเฉี่ยวชนกับรถยนต์นั่งหมายเลขทะเบียนนะครับ4คควาย-7703ของนายพรชัยนะครับทำให้รถยนต์ทั้งสองคันเนี่ยได้รับความเสียหายและคนในรถของนายพรชัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับต่อมาครับจำเลยเนี่ยถูกฟ้องและศาลเนี่ยพิพากษาลงโทษจำคุก15วันนะครับและปรับ800บาทโทษจำคุกเนี่ยรอการลงโทษไว้มีกำหนด1ปีนะครับอันนี้ในคดีอาญานะครับต่อมานะครับนายพรชัยเนี่ยได้ฟ้องจำเลยกับโจทก์ให้ร่วมกันใช้ค่าเสียหายนะครับศาลแพ่งพิพากษาให้จำเลยกับโจทก์เนี่ยร่วมกันชำระเงินให้แก่นายพรชัยนะครับจำนวนเงินเนี่ย 94,723 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับคดีถึงที่สุดโจทก์นะครับจึงต้องชำระเงินเนี่ยให้แก่นายพรชัยไปนะครับ 118,408 บาทนะครับโจทก์เนี่ยในฐานะนายจ้างของจำเลยเนี่ยมีสิทธิ์ไล่เบี้ยนะครับให้จำเลยเนี่ยชดใช้เงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 426 เต็มจำนวนนะครับและจำเลยเนี่ยต้องรับผิดนะครับชดใช้ค่าเสียหายนะครับที่รถโจทก์เนี่ยได้รับเนี่ยนะครับเป็นเงินอีก 33,551 บาททวงถามแล้วนะครับจำเลยเพิกเฉยขอให้ศาลพิพากษาบังคับนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อต่อสู้ของจำเลยจำเลยมายื่นคำให้การแบบนี้นะครับว่าจำเลยเนี่ยให้การว่ารถยนต์ชนกันครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความประมาทของจำเลยนะครับแต่เป็นเหตุสุดวิสัยหากฟังได้ว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้ทำละเมิดนะครับโจทก์เนี่ยก็มีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายด้วยเพราะรถยนต์ของโจทก์เนี่ยมีห้ามล้อมือนะครับห้ามล้อเท้าและระบบสัญญาณไฟเนี่ยใช้การไม่ได้นะครับจำเลยเนี่ยแจ้งให้โจทก์เนี่ยทราบหลายครั้งแล้วแต่เจ้าหน้าที่กองบริการของโจทก์เนี่ยอ้างว่าไม่มีงบประมาณเนี่ยนะครับจำเลยเนี่ยจึงต้องนำรถเนี่ยที่มีสภาพบกพร่องเนี่ยใช้ในทางการที่จ้างของโจทก์เนี่ยเรื่อยมานะครับจนเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ถือได้ว่าโจทก์นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยมีส่วนกระทำความผิดก่อให้เกิดความเสียหายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 223 นะครับจำเลยเนี่ยจึงไม่ต้องรับผิดเต็มจำนวนนะครับที่โจทก์เนี่ยชำระให้แก่บุคคลภายนอกและต่อสู้ได้ว่าค่าซ่อมของโจทก์เนี่ยเป็นเงินเพียง 1,245 บาทและค่าเสียหายส่วนนี้นะครับขาดอายุความขอให้ยกฟ้องคดีนี้ครับพอเขามาต่อสู้ในลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าศาลชั้นต้นเนี่ยท่านจะตัดสินมาว่าอย่างไรศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านพิจารณาแล้วเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับจำเลยเนี่ยทำละเมิดตามฟ้องจริงและไม่พอถือว่าโจทก์เนี่ยมีส่วนร่วมทำความผิดก่อให้เกิดความเสียหายด้วยนะครับโจทก์เนี่ยมีสิทธิ์ให้จำเลยนะครับชำระเงินค่าสินไหมได้เต็มจำนวนในส่วนที่โจทก์เนี่ยจ่ายแทนจำเลยไปแต่ค่าเสียหายเป็นค่าซ่อมรถยนต์ของโจทก์เนี่ยโจทก์ฟ้องนะครับเกิน1ปีคดีขาดอายุความพิพากษานะครับให้จำเลยนะครับชำระเงินแก่โจทก์นะครับ 115,596 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยพอศาลชั้นต้นท่านตัดสินมาอย่างนี้นะครับจำเลยเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับจำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาต่อศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านเห็นว่าโจทก์นะครับมีส่วนประมาทด้วยพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยนะครับชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์เนี่ย 80,000 บาทโจทก์เนี่ยเขายื่นฎีกาขึ้นมานะครับสู่ศาลฎีกานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแม้รถยนต์ชนกันครั้งเนี่ยจะเกิดจากจำเลยทำละเมิดและรถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยซึ่งเป็นของโจทก์เนี่ยมีสภาพบกพร่องห้ามล้อไม่ดีด้วยแต่โจทก์นะครับไม่ใช่คู่กรณีนะครับผู้ได้รับความเสียหายจากการทำละเมิดของจำเลยนะครับจึงไม่ใช่เรื่องโจทก์เนี่ยเป็นผู้เสียหายและมีส่วนทำผิดก่อให้เกิดความเสียหายซึ่งจะต้องปรับเข้ากับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 442 และก็มาตรา 223 นะครับเพื่อเฉลี่ยความรับผิดตามข้อต่อสู้ของจำเลยนะครับกรณีนี้ครับเป็นเรื่องโจทก์เนี่ยต้องรับผิดในฐานะนายจ้างนะครับชดใช้ค่าเสียหายแล้วเนี่ยใช้สิทธิไล่เบี้ยเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 425 และมาตรา 426 นะครับเท่านั้นที่ศาลอุทธรณ์นะครับเห็นว่าโจทก์เนี่ยมีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายและพิพากษานะครับให้จำเลยเนี่ยรับผิดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์เพียงบางส่วนเนี่ยจึงไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกานะครับพิพากษาแก้นะครับให้บังคับคดีเนี่ยตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านพิพากษาแก้เลยท่านมาบอกว่าคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยเขาเนี่ยไม่ใช่คู่กรณีนะครับที่เขามาใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยในคดีนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยชำระเงินให้กับบุคคลภายนอกในฐานะนายจ้างนะครับพอเขาจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยเขาก็เลยมาใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1712/2527 2527 นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับก็ลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนเลยนะครับท่านอยากให้ประกันภาคบังคับเนี่ยหรือพรบขาดนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีรถเนี่ยท่านควรจะต้องทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถไว้เลยนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่มีประกันภาคสมัครใจติดรถเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับท่านจะไม่มีอะไรมารองรับเลยสำหรับคนที่มีทั้งประกันภาคบังคับแล้วแล้วก็มีประกันภาคสมัครใจแล้วนะครับข้อสำคัญเลยเนี่ยท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังขับรถเนี่ยเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับก็ขับรถเนี่ยด้วยความมีวินัยนะครับแล้วก็มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆเนี่ยมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือบางท่านนะครับอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ยมาให้กับทีมงานของเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ